สมองสดใสสัมผัสเพลินใจ โลกของเด็กปฐมวัย สนุกสุขคิดพาจิตสร้างสรรค์ทำให้ดีได้ทุกวัน เอ๊ะ วันนี้คุณครูจะทำอะไรนะ ชามเยอะไปหมดเลย
อยากรู้จังว่าข้างในมีอะไร
อยากรู้ไหมคะเด็กๆ ถ้าคุณครูบอกไปแล้วต้องจำให้ได้นะคะ
ฝึกความจำเหรอคะ ยังไงอะครับ อยากรู้จัง
PorPla ก็อยากรู้เหมือนกัน
ลองเปิดดูสิคะ เห็นอะไรลูก
สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมครับ
สามเหลี่ยมสีเหลืองจ้า
เก่งมาก หนูต้องจำไว้นะลูก รูปอะไรครับ
วงกลมสีฟ้าครับ
อ๋อ รูปทรงกลมสีฟ้า
สี่เหลี่ยมสีเขียวค่ะ
สี่เหลี่ยมสีเขียวจ้า
ลูกทรงกระบอกสีแดงค่ะ
รูปทรงกระบอกสีแดง
น้องนิวจำได้ไหมคะว่าของน้องนิวเป็นรูปอะไรแล้วก็สีอะไรจำได้ไหมคะลูก
จำได้ค่ะ
รูปอะไรคะ
รูปสี่เหลี่ยม แต่สีเขียวค่ะ
หนูล่ะคะลูกของหนู
เป็นรูปทรงกระบอกสีแดงค่ะ
สีอะไรของหนู สีฟ้ารูปทรงอะไรคะ
รูปทรงกลม
ทรงกลม
หนูรูปสามเหลี่ยม
สีอะไรคะ
สีเหลือง
แล้วแต่ละชามมีบล็อกกี่อันคะ
หนึ่ง
เก่งทุกคนเลย
เก่งมาก แต่นี้คุณครูจะเปลี่ยนนะคะ ให้เพิ่มชามเป็นห้าชาม
ตั้งห้าชามแน่
และจะเปลี่ยนของข้างในด้วย
พี่ PorPla เอาใจช่วยนะจ๊ะ
หนูต้องจำให้ได้นะคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ลองเปิดดูสิคะ
สาคูครับเป็นรูปทรงวงกลม หัวแดงครับ ทรงรีครับ
แล้วสีอะไรอะลูก
สีแดงครับ
อยากชิมไหมครับ
ลองชิมดูสิ
อ้าวลองชิมดูสิ
รสชาติเป็นยังไงนะ
อร่อยครับ วุ้นมะพร้าวค่ะ สี่เหลี่ยมค่ะ
เอาลองชิมดูลูก
หวานค่ะ
อะไรเอ่ย
ถั่วทองค่ะ
สีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะ ลูกซอมวงลีค่ะ
ทีนี้มาดูของคุณครูบ้างนะคะ อะไรเอ่ย
เม็ดแมงลักค่ะ
เอ๊ะลักษณะมันเป็นยังไงคะเนี่ย
มันเป็นลูกวงกลม ใสๆ มีสีดำๆ
ดีจัง อาหารไม่กี่อย่างก็สอนเรื่องรูปทรงได้ตั้งหลายแบบ
อันนี้อะไรนะครับ
สาคูค่ะ ถั่วแดงค่ะ
อันนี้อะไรคะ
เม็ดแมงลักค่ะ วุ้นมะพร้าวค่ะ
อ่าอันนี้อะไรคะลูก
ถั่วทองค่ะ
ครูปิดแล้วนะคะ
ถึงตาเด็กๆทายทีละคนแล้ว
อ่าน้องดิวเป็นคนถ่ายลูก อ่าถ้วยแรกอะไรคะลูก
สาคูค่ะ
อ้าวเก่งมากค่ะ ถ้วยที่สองลูก
เม็ด
ชามลองถามกันดู
เม็ดแดงค่ะเม็ดแมงลักวุ้นมะพร้าว
อยากรู้จำได้หรือเปล่า
ถ้วยที่ห้าค่ะ
ฝึกสมองเรียนรู้ข้อมูล
ถั่วทองค่ะ
จากเกมที่เราเล่นกัน
สาคูค่ะถั่วแดงค่ะสาคูครับ
ตาดูหูฟังชิมรส
อ่าถ้วยที่สอง
ถั่วแดงครับเม็ดแมงลักครับมะพร้าว
จมูกได้กลิ่นหอมกรุ่น
อ่าได้ไหม
สมองได้รับข้อมูล บันทึกเรื่องราวชัดเจ
นักเรียนทราบไหมคะว่าอาหารพวกนี้
น
ไปกินกับอะไรได้บ้าง
น้ำแข็งใสค่ะ กินเป็นของหวานค่ะ
เปิดชามลองถามกันดู
อ่ะแต่นี้คุณครูจะเทน้ำเต้าหู้ผสมให้นะคะอ่ะลองชิมเลยลูก
อยากรู้จำได้หรือเปล่า ฝึกสมองเรียนรู้ข้อมูล
ว่ารสชาติเหมือนกับเมื่อกี้ที่เราชิมไหม อร่อยไหมคะ
จากเกมที่เราเล่นกัน
อร่อยค่ะ ทานกับน้ำเต้าหู้อร่อยกว่าค่ะเย
ตาดูหูฟังชิมรส อย่างนี้คุณครูต้องสอนทำน้ำเต้าหู้แล้วล่ะ
้
สมองได้รับความจำดีช่วยให้การนำเอาข้อมูลที่รู้มาใช้ภายหลังได้ สมองจะมีความจำดี หากมีการเรียนรู้ซ้ำ ผ่านประสาทสัมผัสหลากหลาย เช่น ตาเห็น หูได้ยิน ลิ้นได้รส มือได้จับ จมูกได้กลิ่น ทำให้สมองบันทึกไว้ให้มีความจำดี ถาวร ชัดเจน สาคู ถั่วแดง แมงลัก วุ้นมะพร้าว และถั่วทอง เด็กฉลาดเห็นเป็นประจำ ดูดดมชิมจับ ปรับสมองได้ ง่ายนิดเดียว
PorPla ตากลม